ครับ ก่อนไปก็จะกลับนะครับมีรูปหลวงปู่ทวดหลวงปู่ดูหลวงตามาให้ป๋าด้วย
ครับ อ่า ครับครับครับ
ป๋าเดินทางมาจากไหนครับ
อ่า บางนาฮะ
บางนาอ๋อไม่ไกลนะครับ นี่ ป๋าอยากได้ออโต้นะครับหาอยู่
อ่า ครับ
พอดีหาอยู่นาน
อ่า
มาเจอลอง289เป็นไงป๋า ถูกใจเลยใช่ไหม
<laughs> ก็เห็นว่ามันเกียร์ออโต้ก็
<laughs> หลบแดดนะป๋าตรงนี้เอา
ครับ
อ่ะตรงนี้
อ่า
นี่ ยังแข็งแรงอยู่เนาะป๋าเนาะ
ฮะ
โอ้แน่นอนเนาะอายุเท่าไหร่แล้วป๋าปีนี้
77
77โอ้โหยังแข็งแรงเนาะเหมาะเลยครับคันนี้
<laughs>
เกียร์ออโต้ด้วยราคาหลักหมื่นเนาะป๋าเนาะ
อ่า
ต้องขอโทษท่านอื่นด้วยนะครับที่มาไม่ทันนะครับ
ครับ
ป๋ามาก่อนต้องมีสิทธิ์ก่อนนะครับนี่อย่างที่เราบอกมาก่อนได้ก่อนมาช้ารอคันหน้านะ
ฮะ <laughs>
โชคดีครับป๋าครับ
ครับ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  ครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวไปโอนเปลี่ยนสิทธิ์ให้เลยครับนี่
ครับครับ
รับพวงมาลัยนี่เล่ม
ครับ
ยังมีให้เลือกหลายคันนะครับเรื่องรถตู้มือสองไว้ใจลอง289นะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ